โอเค สวัสดีครับผม BIRTH Worachezz ครับผม เดี๋ยววันนี้ มา จัดการเรื่องไอตัวเครื่องทำน้ำแข็งหน่อยให้ดู มันน้ำแข็งมันไม่เป็นก้อนก้อนใหญ่ ๆ ตามที่มันระบุไว้ในโฆษณานะครับ พอผมลองรื้อพัดลมออกมาดูหน้าเครื่อง สรุปว่าพัดลมเสียไปตัวหนึ่ง มันเลยระบายความร้อนไม่ทัน พอระบายความร้อนไม่ทัน มันก็เลยทำให้ไอตัว แผ่นทำความเย็นเนี่ยมันไม่เย็นเจี๊ยบและน้ำมันไม่เกาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนพัดลมกัน แต่ทีนี้ตอนนี้ผมยังไม่เปลี่ยนพัดลมแล้วกัน เดี๋ยวผมมาอธิบายเรื่องความเร็วพัดลมก่อนแล้วกัน อ่ะมาดูใกล้ครับผม อันนี้นะครับ อันนี้พัดลมที่ติดกับเครื่องทำน้ำแข็งมานะ เห็นไหม12 โวลต์ ใกล้เข้าอีกครับช่าง 0.3 แอมป์มันก็คือน่าจะหมุนได้ความเร็วระดับหนึ่งใช่ไหม แต่ส่วนตัวนี้ 12 โวลต์ 0.35 แอมป์ใกล้ๆครับช่างใกล้ๆเลยครับผมเผื่อใครตาไม่ดีนะโอ้โหมาเราถ่ายด้วย iPhone 14 Pro Max นะ คุยหน่อย ทีนี้เดี๋ยวผมไปแกะพัดลมมาจากพวกอะไหล่คอมพิวเตอร์แล้ว แต่เดี๋ยวเราจะยังไม่เปลี่ยนแล้วกัน เพราะว่าพัดลมมันคนละไซส์เห็นไหมเราอาจจะต้องโมแป้นโมอะไรมันใหม่ แต่พัดลมที่ผมจะต้องที่จะเปลี่ยนเนี่ย เห็นไหมครับ มันเป็น 12 โวลต์ อย่างตัวนี้มัน 1.43 แอมป์มันก็น่าจะมีแรงลมที่แรงกว่า ตัวนี้ ถึง 3-4 เท่า ตัวอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ 12 โวลต์ 0.56 แอมป์ใช่ไหมก็จะมีน่าจะมีความแรงลมมากกว่าตัวนี้ เกือบ 2 เท่า แต่ทีนี้อ่ะเรามาถึงคอนเทนต์ของเราเลยแล้วกันนะครับอ่ะมาดูได้ครับผม ไอ้พัดลมอันนี้แม่งสองสายใช่ไหม ชิบหายแล้ว ไอ้พัดลมอันนี้สี่สาย แล้วต่อกันยังไงล่ะครับ อ่ะผมอธิบายให้ฟังแล้วกัน ถ้าเพื่อนๆไม่รู้นะ เวลาดูนะอ่ะใกล้ๆครับครับผม เวลาเราดูนะ อ่ะให้เราหันหัวปลั๊กแบบนี้ มันจะมีพัดลมแบบ สายไฟแบบสองเส้นแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็มันบางรุ่นมันจะเป็นสามเส้นใช่ไหม บางรุ่นมันจะเป็นสี่เส้น อย่างที่ผมถอดมาเนี่ยถอดมาจากเครื่อง workstation เป็นสี่เส้น สี่เส้นนะครับ เวลาเราดูว่าสายไหนคือสายไฟ สายไหนคือสายกาว และอีกสองสายคือสายหาอะไร ก็อย่างนี้เลยอ่ะ ก็คือถ้าเราต้องหันอย่างนี้ก่อนนะให้ ตรงนี้มันจะมีบอกอยู่ มีเห็นไหมครับผมเห็นไหมเห็นไหม มีตัวสัญลักษณ์บอกอยู่ ส่วนใหญ่มันจะเขียนเลข1หรือถ้าเป็นสายดำเนี่ย ถ้าเราหันแบบนี้เลยนะ เอาด้านคว่ำอย่างนี้นะ แล้วก็หันหัวไปทางนี้ หันหัวไปทางซ้าย สายสีดำเนี่ยจะเป็นสายกาวนี่กาวนะ ใกล้เลยครับผมใกล้เลยครับใกล้เลยครับ สายกาวนะ ส่วนสายสีเหลืองเนี่ยเป็นสายไฟ ในกรณีที่เราจะต่อเข้ากับอันนี้ เราก็ต่อกาวกับไฟเข้าได้เลย เสร็จแล้วเห็นไหมของเดิมมันก็เป็นสีดำกับสีเหลือง แต่ทีนี้ผมจะมาอธิบายสายอีกสองเส้นมันคือสายอะไร อ่ะ ในกรณีเราเจอพัดลมแบบ3สายมันจะมีสายเส้นนี้เพิ่มออกมาอีกเส้นหนึ่งใช่ไหมสายเส้นนี้คือสาย เป็นตัวเป็นเซ็นเซอร์ในการนับรอบ ของพัดลมตัวเนี้ยเวลาเราไปดูรอบพัดลมใน BIOS อะไรเงี้ยเราก็จะเห็นว่ามันหมุน1,000 รอบ900 รอบใช่ไหมเป็นเพราะสายตัวนี้ นะครับส่วนสายตัวนี้ บางรุ่นมีอย่างที่ผมจะเอามาสับเปลี่ยนเนี่ยบางรุ่นนี้มีสายตัวนี้คือสาย control พัดลมให้เร่งเร็วเร่งเบาได้ นะครับอันนี้เห็นนะตัวนี้คือเร่งเร็วเร่งเบาได้ นะครับเพราะว่ามันกินกระแสไฟเยอะบางที เนี่ยในเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเครื่องมันยังทำงานไม่หนักหรือพออุณหภูมิมันถึงเท่านี้มันอาจจะวิ่งแค่700รอบพออุณหภูมิมันถึง 70-80 องศามันอาจจะวิ่งเป็น 2,000 3,000 รอบก็อยู่ที่ตัวนี้ตัว control นะครับผมอ่ะแต่ทีนี้ไอ้พวกนี้มันไม่มีตัว control ใช่ไหมผมอธิบายก่อนถ้าพวกนี้ไม่มีตัว control เนี่ยถ้าเราจะเร่งพัดลมเนี่ยส่วนใหญ่มันก็สามารถเร่งตามกระแสไฟได้เลยแล้วก็คือเราก็จ่ายไฟเพิ่มจาก12โวลต์เป็น13โวลต์14โวลต์มันก็จะหมุนเร็วขึ้นนะครับแต่มันก็จะไม่ดีเท่าการ control ผ่าน เขาเรียกว่าผ่านอะไรวะผ่านซอฟต์แวร์หรือว่าสาย control ความเร็วนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ อธิบายเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าพัดลมแบบ2สายแบบ3สายและแบบที่ผมโชว์อยู่แบบ4สายเนี่ย สายไฟแต่ละเส้นเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรบ้างเดี๋ยว ถ้าผมประกอบเสร็จเดี๋ยวลองมาดูกันนะว่าตู้นี้มันจะเย็นไหมแต่ผมไม่ประกอบแล้วกันเดี๋ยวให้ ช่างอื่นเขาจัดการแล้วกันผมรื้อพัดลมมาให้แล้วกันอ้าว ขอบคุณมากสำหรับ ที่ติดตามนะครับ FC ถ้าใครเห็นมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยอะไรเป็นคลิปดีๆหรือว่าถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้หรือว่าไอ้ที่ผมบอกมาเนี่ยมันถูกมันผิดยังไงก็คอมเมนต์บอกกันอ่ะไปก่อนครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้า เดิร์ดวอเชตอย่าเพิ่ง stop ดิทิ้งท้ายไว้หน่อยนึง ไปแล้วบ๊ายบาย